ฮัลโหล หายหายทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ ใน อีเวนต์ เอ่อ Generations นะคะ ก็คือ เอ่อ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็น อีเวนต์หลากยุคหลายสมัยนั่นเองนะคะ เอ่อ มีน้องในกลุ่ม My Little Pony นะคะ ทักมาบอกว่าเจ้าแก๊กเคิลกับไดนี่เป็นใครนะคะ เราก็เลยได้ไปอ่านใน comic My Little Pony มา ซึ่ง เจ้าตัวเนี้ยมันคือมนุษย์สองคนนะคะ เป็นลูกของแม่มดไฮเกีย ซึ่งมันเป็นเรื่องราวใน comic นะคะ ใน My Little Pony ซึ่ง ก็จะมีพวก My Little Pony Gen หนึ่งมาด้วยนะ ก็คือ แก๊กเคิลกับไดนี้เป็นตัวร้ายในตอนนั้นนะคะ ซึ่งรวมถึงพวกเหล่าคุณครูใน เนี่ย พวก แบ็คเบล พวก ไวโอเลตซิเวอร์ แล้วก็ Shadow Storm นะคะ เป็นตัวร้าย ซึ่งเราก็เลยคิดว่าสามตัวนี้ สามตัว เอ่อ รางวัล อีเวนต์ สามตัวสุดท้ายเนี่ย แล้วก็รางวัล community แก๊กเคิลกับไดนี่น่าจะอยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นตัวร้ายในตอนนี้เอง ในตอนหลายยุคหลายสมัยก็คือ อีเวนต์ที่เรากำลังเล่นกันอยู่นี่เองนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เรามาอัปเดต อีเวนต์นะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สามแล้ว ซึ่งก็คือวันอาทิตย์ใช่ไหม เราเริ่มเล่นวันศุกร์ วันอาทิตย์ก็เป็นวันที่สามของอีเวนต์แล้วนะคะ พลังที่แนะนำอยู่ที่สองร้อยสามสิบสี่ พลังรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่ง เมื่อวานเราก็อยู่ขั้นที่สี่ วันนี้เราก็ยังอยู่ขั้นที่สี่อยู่นะคะ เพราะว่าขั้นนี้นานมากจริงๆอย่างที่บอก เราก็เลยต้องเก็บพลังนานหน่อยเนาะ เหลืออีกนิดหน่อย คืนนี้ก็น่าจะผ่านนะคะ แล้วรางวัลของอีเวนต์ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ฟาง ซึ่งเบอร์เกอร์ฟางนี่ก็มีอยู่ในการ์ตูน My Little Pony เลยนะคะ เป็นตอนที่ทวายไลท์ไปกิน แล้วก็มีพวกสคูทารู พวก เอ่อ ครูไซเดอร์ไปแอบดู ใช่ไหม ถ้าเราจำไม่ผิดมันก็นานแล้ว เราดูนานแล้วนะคะ นั่นแหละ แล้วก็อีเวนต์ถึงแค่นั้นเลย แล้วก็เรามีความคิดว่า เราอะอยากได้ไอตัวแก๊กเคิลกับไดนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้จะรีมาอีกรอบเมื่อไหร่ แล้วเพชรเราก็ถึงห้าร้อยสี่สิบสองแล้วเราก็เลยมีความคิดว่าเราจะซื้อ Sunbird อนาคตเอาไว้ดีไหม เผื่ออีเวนต์นี้มันรีกลับมาเราจะได้มีโอกาสในการไต่ rank community เพื่อที่จะเอาตัวรางวัล top ร้อยนะคะ ก็คือเจ้าม้าแก๊กเคิลกับไดเนี่ยมาเป็นมนุษย์สองคนนั่นเอง เราอยากได้ เพราะว่าเมืองโพนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีมนุษย์มาง่ายๆนะคะ เราจะซื้อดีไหม ถ้าเราซื้อ เพชรเราก็จะเหลือแค่สองเม็ด แล้วเราก็จะไม่มีเพชร มาไต่ท้องฟ้า ไต่แรงท้องฟ้า เพราะว่าอันดับเราเริ่มตกแล้วนะคะ มันจะต้องใช้เพชรด้วย งั้นเดี๋ยวผ่านวันจันทร์ไปเราค่อยซื้อแล้วกันเรา เราค่อยเก็บใหม่ เพราะว่ามันต้องใช้เพชรสามสิบหกเม็ดเลยในการซื้อพลังนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยถ้ากดเล่นเลย ตอนนี้มันสามสิบใช่ไหม แต่พลังหนึ่งมันใช้สาม มันมันตกพลังละสามเม็ดเพชรน่ะ เออ มันก็เลยจะเป็นสามสิบหกนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อตอนที่เราไม่เหลือพลังเลย มันจะใช้สามสิบหกเพชรเต็มๆเลย นั่นแหละทุกคนเราก็เลยว่าจะเก็บไว้ใช้ตอนเช้าวันจันทร์ช่วงหกโมงเช้านะคะ สามสิบหกเม็ด แล้วเราค่อยหาเพชรเพิ่มอีก เราค่อยซื้อซันเบิร์ดอนาคตทีหลัง ก็ยังไม่สายไป ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ในอีเวนต์นี้เลย แต่ว่าเราอาจจะได้ตอน ตอนที่มันมารีใหม่ครั้งหน้า เพราะว่าซีโคล่า ไนท์แมร์ซีโคล่านะทุกคนมัน มันเป็นรางวัลคอลเลกชันด้วย เราก็อาจจะเก็บครบก็ได้ เพราะว่าเกมนี้มันเราจะเล่นนานอยู่ เออเพราะว่าเกมนี้อ่ะเรา เราค่อนข้างที่จะติดแล้วก็เล่นยาวๆเลย เราก็คิดว่าเราอาจจะเก็บคอลเลกชันที่มีซีโฮล่าครบก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวพ่อค้าแคนทาลอตน่ะ มันเคยมีเซตมาขาย เราก็คิดว่าในอนาคตมันน่าจะมีเป็นเซตมาขายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัวที่เหลือก็น่าจะหาง่ายนะคะ เพราะว่าเคยเห็นมาบ่อยๆ แต่ว่าตัวซันเบิร์ดอนาคตเราไม่ค่อยเห็นเลยที่จะมาขายนะคะ เราเพิ่งเห็นจากอีเวนต์นี้ครั้งแรกเลยซันเบิร์ดอนาคตนะคะ ซึ่งมาอยู่ในโพนี่วิวด้วย เราก็ไม่รู้ว่าบ้านของซันเบิร์ดอนาคตจะเป็นแบบไหน เออ เราก็เลยตั้งใจว่าจะซื้อ จริงๆเราไม่ค่อยอยากซื้อหรอก เพราะว่าเราอะตั้งใจที่จะเก็บเพชรสามร้อยห้าสิบเพชรไปซื้อร้านค้า ร้าน อ่า ร้าน ร้านหนังสือการ์ตูนนะคะ ที่แคนเทอลอตเราอยากได้ร้านนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบเพชร แต่ว่าก็ต้องทำใจ เราก็ต้องเก็บใหม่อีกรอบ เพราะว่าเราจะต้องเอาเพชรห้าร้อยสี่สิบเนี่ยไปซื้อซันเบิร์ดอนาคตนะคะ ก็ตามนี้แล้วก็เราอยากรู้แล้วด้วยว่า Shadow Storm พวกบ้านของคุณครูเหล่านี้บ้านจะเป็นยังไงนะคะ เราก็จะค่อยๆเล่นไป เราจะไม่เทอีเวนต์นี้ สายฟรีก็สู้ๆนะคะ ยังไงก็ผ่าน เพราะว่าอีเวนต์ที่ผ่านมาเราก็เล่นสายฟรีเหมือนกัน ยกเว้น community นะที่เราเปย์ Nightmare Applejack ไป อันนั้นไม่นับนะคะ อันนั้นคือ community ที่เปย์แล้วก็ไม่ได้รางวัล top ร้อยด้วย แต่ว่าเปย์เพราะว่ามาขายแล้วสวยเลยอยากได้เฉยๆ แล้วก็ ยังไงเพื่อนๆก็ผ่าน ถ้าเพื่อนๆเข้าเล่นทุกวันนะคะ เข้าเล่นทุกวันคอยเล่น เอ่อ คอยเข้าเกมทุกสองชั่วโมงก็ได้ หนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ มากดไปเรื่อยๆอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านเอง stage สี่นานหน่อย กับ stage ห้าประมาณนี้น่าจะนาน stage หก stage เจ็ดเผลอแป๊บๆก็ผ่านนะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก เหลือเวลาอีกตั้งหลายวัน วันนี้เพิ่งวันอาทิตย์เอง เรายังเล่นได้จนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะคะ หกโมงเย็น สู้ๆ อย่าเพิ่งเทกันนะคะ แล้วก็ใช่ เราเปิด เราเปิด เอ่อ อะไร เจาะลูกโป่ง เราเจาะลูกโป่งได้โทเทมทุกคน นี่ไง ด็อกเตอร์ฮูของเราในที่สุดก็ได้นาฬิกาทรายมาครบ ห้าสิบทับห้าสิบ อันแล้วนะคะ เราก็จะมาต้อนรับด็อกเตอร์ฮูฟกันเลย เราเล่นมาปีกว่าเราเพิ่งได้ครบนะคะ ไปดูซิ อยู่บ้านกับใครด็อกเตอร์ฮูฟ อ๋อ ด็อกเตอร์ฮูฟอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เฮ้ย ทุกคนเราได้รางวัลเซตครบด้วย ไม่ใช่รางวัลเซต พูดผิด เป็นรางวัลคอลเลกชันนะคะ ครบ ไหนไปดูกันก่อน รางวัลอะไรอ่ะ โอ้ย โพนี่สายวิทย์นะคะ รางวัลอันนี้นี่เองได้เป็นกระถางสีแดงนะคะ กระถางสีแดงซื้อได้เหรียญก็ได้นะคะ ไม่น่ามาเป็นรางวัลเลยเนาะ โอเค ก็ดีกว่าไม่ได้อะไร ก็ครบไปหนึ่งคอลเลกชันนะคะ ไหนดูซิ อ่า ได้เพชรอีกหนึ่งเม็ดนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นเนาะ ก็ไม่มีอะไร ด็อกเตอร์ฮูป ก็ตัวประมาณนี้ เป็นโพนี่หัวค่อนข้างเถิกนะคะ เป็นโพนี่ เป็น earth pony ธรรมดา ไม่ใช่ยูนิคอร์น ไม่ใช่เพกาซัส มีสัญลักษณ์นาฬิกาทรายนะคะ อันนี้ก็จะเห็นบ่อยๆในฉากนะ บางฉากก็มาเกินหนึ่งตัวก็มีนะคะ ในการ์ตูนนะ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูได้ เป็นเหมือนเราไหม พอเราเห็นโพนี่ในฉาก เราก็จะเฮ้ย ตัวนี้เรามีแล้วในเกม ตัวนี้เรามีแล้วในเกมนี่นา ตัวนี้ยังไม่มีอะไรอย่างนี้ มัน happy มากในระดับหนึ่งเลยแบบ เออ มันมีความสุข จริงๆ มันมีความสุข เออ อีเวนต์ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะทุกคน ส่วนหีบที่เราบอกนะ เราเปิดไปเมื่อวานเราไม่ได้ฮูฟาเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้อีกเจ็ดชั่วโมง ก็คงจะมาเปิดอีกรอบ หวังว่าเราจะได้ฮูฟา ถ้าได้ฮูฟาเดี๋ยวเราก็จะอัพเป็นคลิปสั้นให้ทุกคนได้ดูนะคะ อันนี้เราก็มาตามติดด็อกเตอร์ฮูปกันไปก่อนนะ ทุกคน อย่างน้อยอีเวนต์วันนี้เรายังไม่ได้ตัวละครหรือร้านค้าอะไร แต่เราก็ได้แลกด็อกเตอร์ฮูปมานะคะ ก็โอเคอยู่ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ได้ขยายพื้นที่ด้วย พื้นที่เราก็เป็น ร้อยเจ็ดสิบสองทับร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วนะคะ เรืออีกแค่สามที่เท่านั้นเราก็จะได้เรือแล้วนะคะ ก็คลิปวันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ สั้นๆแค่นี้ อี เอ่อ อีเวนต์เราก็ยังอยู่ที่ stage สี่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวช่วยสามตัวนี้ก็เวลา stage มันมาถึงแบบ stage สี่นี้นะคะ มันจะขึ้นผู้ช่วยสามตัวแบบนี้ใช่ไหม มันจะขึ้นคำว่า store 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 ก็คือเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปซื้อได้ ถ้าเกิดว่าใครเพชรไม่พอ มันจะมาในเซตแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็มาเลือกซื้อได้เลย จะส่วนส่วนมากจะราคา สองเก้าเก้า นะคะ ลอฟตี้ มินตี้ ลิเกตตี้ สปลิต นะคะ สามตัวนี้ แล้วก็วันนี้มีแพ็คเวทมนต์มาเป็นแอปเปิลแจ็คซอมบ้าเวิร์ดนะคะ แล้วก็เป็นเซตต่างๆ นานาที่แพงเหลือเกินเราไม่ไหวนะคะ ก็ตามนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็เพื่อนๆ ถ้าเกิดอยากรู้เนื้อเรื่องนะคะ ก็ไป search หาใน Google ไปดูในแฟนดอม My Little Pony ได้เลย มันชื่อว่า Generation Issue นะคะ ปัญหา มันเป็นปัญหาของเรื่องอะไรนะ ความหลากหลาย หลากยุคหลายสมัยนะคะ ไปดูได้เลยก็คือ อ่า เจ้าพวกแก๊กเคิลกับไดน่ะ มันมาบุกเมืองโพนี่ เพราะว่ามันอยากทำลายพวกเหล่าโพนี่นะคะ อยากทำลายอาณาจักรโพนี่ก็แก๊กเคิลกับไดก็จะร่วมมือกับสามตัวอาจารย์ที่เป็นรางวัลอีเวนต์น่ะทุกคน โอไบโอเลตซิลเวอร์ แล้วก็แบ็คเบล แล้วก็ชาโดว์สตอมนะคะ ร่วมมือกันมาทำลายอาณาจักร แล้วก็พวกทวายไลท์ แล้วก็ My Little Pony Gen หนึ่ง ที่มาจากต่างมิติ ใช่ ก็เลยมาช่วย มาจากต่างมิติ เห็นใน comic จะมาเหมือนมาผ่านในของตกแต่งอันนี้นะคะ กับมีอีกอันนึงก็คือต้นไม้ น่าจะใช่ต้นไม้ประตูมิตินะคะ อีกที่หนึ่ง เราเห็นแวบๆแหละ เราไม่ได้อ่านจริงจังหรอก แต่ว่า เออ มันก็พอเดาได้นะคะ น่าจะมาจากตรงนี้ เพื่อนๆก็ลองไปอ่านดูได้เลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มาอัปเดตแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับอีเวนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเราก็จะอัพคลิปไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วเล่นเกมนี้ไปยาวๆเลยเนาะทุกคน งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย